ผมก็มาแบบไม่เต็มหรอกเพราะว่าแค่จะมาทดลอง power ของ Q Sound ว่าเรา
ครับ
คือวันนี้เหมือนงานทดลองเลยเพราะว่า จะลองดูว่าระบบเสียงมันเป็นยังไง เราจะได้ไปแก้ก่อนฤดูกาลออกพรรษาเราจะได้แก้ทัน
ครับ เพราะว่าออกพรรษานี่งานเยอะแน่นอน
ใช่ถ้างานมามันจะแก้ไม่ทันอันนี้คือถือว่าเป็นงานทดลอง
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
เขมรบ้านผมกิทาจินับครับผม <laughs> จะนับนี่แปลว่าใหญ่ๆนะฮะ สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและครบทุกท่านจำเรียบโซจูกะสวัสดีแมวบองปโอนกรุบกรุบขเนียด้วยนะครับวันนี้พามาชมของดีอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็เป็นของทีมงานนิวจักรินครับผมโอ้นี่ครับ หีกระแทกหลังครับผมข้างละ16ใบ จัดเต็มครับวันนี้นะส่วนเสียงกลางก็จะเป็นของ ช่างอวยนะฮะ SK นะครับผมที่ทำตู้ให้นะครับ วันนี้ลงเป็นงานชาวพนักกิจอยู่ที่บ้านเสม็ดตำบลหนองเต็งอำเภอ กระสังนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์โอ้บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำเลยครับผมลงในช่วง เข้าพรรษาแบบนี้นะครับผมวันนี้เป็นงานด่วนนะครับมาถึงหน้างานก็ ประมาณบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ขุมพลังได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเป็นของคิวซาวทั้งเซต นะครับผมก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับโน่นเท่าแกอยู่โน่น
เรากินเขาอยู่หรอวะเรากินเขาอยู่
เท่าแกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยน power ใหม่ด้วยป่ะ
เป็นคิวซาวพระราม2 ตอนนี้รอกินข้าวอยู่ยังไม่เข้ามา
โอ้ใช่ อ๋อทีมงานคิวซาวมาด้วย
เซตนี้จะเป็นของคิวซาวหมดเลย
โอ้วันนี้เป็นคิวซาวหมดเลย
ใช่ฟังคิวซาวทั้งระบบ
แล้วตัวเก่าแล้วครับปล่อยเลย
ชุดเก่าไม่ได้คือจะเอาไว้สำรอง
สำรองถ้ามีคนสนใจขายไหม
ไม่ได้ขายเก็บไว้เพราะว่า
ไม่ขายเลย เอาไว้สเปรย์ดีกว่า
ก็สเปรย์เวลาเผื่อมันฉุกเฉิน
ครับวันนี้จอกี่เมตรครับลูกพี่
12 เมตรครับ
12 เมตรโอ้ช่วงนี้ฝนเนาะ
ครับผม
เอาตามสถานการณ์แล้วกันครับผม
ไม่รู้ไฟจะติดหมดหรือเปล่า
<laughs> ตู้เบสวันนี้จัดเต็มให้เจ้าภาพข้างละ 16เป็นผีตัวนี้ตีมาจากที่ไหนครับ
ครับคารา16 ใบครับผม ของช่างโจ้สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรี
ใช่ครับ
ส่วนเสียงกลางก็คนบ้านเรา
ของบ้านเราของบัวชัย
โอ้นะฮะช่างอวยนี่ฝีมือดี
ครับ
บรรยากาศวันนี้ก็นี่แหละครับพี่น้องทำงานยากครับผมในช่วงเข้าพรรษาหน้าฝนนะครับวันนี้ก็เป็นงานด่วนด้วยนะครับถึงหน้างานอ่ะเดี๋ยวให้เท่าแกทำงานก่อนโอ้
ครับขอบคุณครับ
ทีมงานนี่มากี่ชีวิตนี่
อะไรเลย
โอ้เจียวจ้าบเลย วันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมปั่นแห้งครับไม่ต้องอาบน้ำพวกเรา
ทีมงานไม่อาบนะ
<laughs> เนาะติดต่อได้ครับผมคนสุรินทร์บ้านเรานะฮะรัตนบุรีราคาก็ไม่แรงจนเกินไประบบไฟแสงสีเสียงจัดเต็มให้เหมือนเดิมครับผม นะฮะ มิติใหม่ของหนังกลางแปลงครับผมชุดนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าระบบเสียงนี่ไม่ธรรมดานะครับผม
ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อย
ปรับ นะฮะใจมันรักนะอาจารย์เนาะ
ๆครับ ทำไปเรื่อยๆไม่รู้จะติดหมดหรือเปล่า
<laughs> แต่วันนี้นี่ระบบไฟก็ต้องเข้าใจ นะครับช่วงหน้าฝนนี่
ก็มันโดนฝนเลยวันนี้
ใช่ครับหน้าฝนนี่ทุกหน่วยเลยจะ เพราะว่าอุปกรณ์
อันนี้ผมก็มาแบบไม่เต็มหรอกเพราะว่าแค่จะมาทดลอง power ของ Q Sound ว่าเรา
ครับ
คือวันนี้เหมือนงานทดลองเลยเพราะว่า จะลองดูว่าระบบเสียงมันเป็นยังไงเราจะได้ไปแก้ก่อนฤดูกาลออกพรรษาเราจะได้แก้ทัน
ครับ เพราะว่าออกพรรษานี่งานเยอะแน่นอน
ใช่ถ้างานมามันจะแก้ไม่ทันอันนี้คือถือว่าเป็นงานทดลอง
เดี๋ยวผมถามหน่อยครับตอนนี้ในการใช้งานนี่อุปกรณ์พวกที่เป็น เครื่องปรุงต่างๆนี่เป็นดิจิตอล
เป็นของ Q Sound หมดเลยวันนี้เป็นของ Q Sound หมด
ดิจิตอลหรือว่าอนาล็อก
เป็น cross ไอปี cross
อ๋อ เป็น pre-cross
ครับผมเป็นชุดแข่งเลยตัวนี้จะเป็นชุดแข่ง
ก็คือ Q Sound เขาจัดเซตให้ทั้งหมดเลย
test ให้หมดเลยเพราะว่าคือผมลักษณะจะเป็นตัวแทนขายให้เขานั่นแหละ
โอ้ ครับ
ครับก็เลยเอามาลองถ้าลองชุดนี้ผ่านก็คือจะใช้งานตัวนี้เลย
อ๋อก็คือถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์
ครับ
Q Sound ก็ติดต่อที่นิวจักรินได้เลย
ครับผ่านผมก็ได้ ครับครับผมคือตอนนี้กำลังทำ 8,500 วัตต์เสร็จ ก็จะเอามา test ไม่รู้ว่าวันนี้ได้เอามาหรือเปล่าถ้าเอามาก็จะเปิดให้ฟังเลยแต่ถ้าไม่ได้มาก็ฟังแค่
ครับ
6,500 ก่อน
ครับ
ตอนนี้ใช้ 6,500 วัตต์6แท่นตรงนี้
ครับผม ก็ Q Sound ตอนนี้ใช้หลายหน่วยนะครับผม
ส่วนมากดังไปทางต่างประเทศพม่าสหรัฐครับดังไปตามนี้
อ๋อนี่บุรีรัมย์ก็หน่วยเท่าแก่
ครับ ครับผม
ของผมที่ประจำการด้วยเท่าแก่จัน
พอเห็นเสียงสุดยอดแล้วนะตัวนี้
เสียงกลาง
กลางนี่สุดยอดแล้ว
ใช่ครับ แต่ก็
แล้วเห็นก็ว่าเห็นว่าจะขับมาเปลี่ยนเป็นเบสเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนนี้
แต่ประดิษฐ์เจริญซาวก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่คือเราก็อยากทดลองอันอื่นด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ดี ครับ ครับ รอหาว่าเบสตัวไหนมันจะแน่นแล้วก็
อ๋อ
คือทุกวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะในการเต้น
ครับผม
ต้องทำให้ตามวัยรุ่น
ครับ
ถ้าเราไม่ทำตามวัยรุ่นงานเราก็จะไม่มี
หนังทุกวันนี้ตั้งโจรอฉายไปไม่รอดนะครับผมต้อง
ครับต้องรอ หา power ที่ตอบโจทย์กับคนเต้นว่าลากยาวจะได้ขนาดไหน
ครับ
ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับถึงจะรู้ครับ
ครับผม การตลาดหนังจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ทุกวันนี้คือหลักๆเลยเจ้าภาพจ้างมาเต้นอย่างเดียวครับผมตอนฉายหนังก็ไม่มีคนดูหรอกครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ก็นี่แหละถึงผมคิดว่าผมจะไม่ทำจอใหญ่
อ๋อ
<laughs> ผมจะไม่ทำจอใหญ่ทำจอว่าผมไปฉายมาในปีที่แล้วเนาะจนข้ามมาปีนี้
ครับ อืม
ผมเห็นส่วนมากไม่ค่อยมีคนดู ส่วนมากคือหนังฉายคือกลับหมดเลย
ก็คือเอาตามสไตล์เราก็คือจอกลางๆดีกว่าใหญ่สุดตอนนี้จะอยู่กี่เมตรครับผม
ก็มีไม่กี่คนใช่ จอกลางๆแล้วก็จะเน้นตู้ ใจผมก็ว่าผมจะทำจอเท่าเดิมมาแหละแต่ทีนี้ผมว่าจอนี้เอาไว้ก่อนแต่ผมจะมาปรับในเรื่องระบบเสียงให้มันเข้าที่ก่อน
ตู้มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
ก็24ใบแค่นั้นแหละเต็มที่
24 ใบ
ข้างละ24
24
ใช่
คือเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว ไม่ทำต่อ
อ๋อแต่ว่าคือวันนี้ก็จัดให้งบตามเจ้าภาพ
ตอนนี้ตู้ของผมเนี่ยถ้าในความพร้อมของผมมันข้างละ20ใบผมก็พร้อมออกงานได้เลย
อ๋อพร้อมหมดแล้ว
ใช่
แต่วันนี้คือเจ้าภาพงบประมาณนี้ก็จัดให้16 ใบก่อนต่อข้าง
คือจริงๆนะตู้มันออกงานได้แล้วนะแต่ทีนี้ผม ในปัจจัยที่รอซื้อ power มันไม่พอ ก็เลยเอาที่มันออกได้
อ๋อ ครับ
ไม่หนักเราอย่างเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าคือชุดใหญ่ก็จะเป็น 24ใบ
คือหน้างานประมาณหลังปีใหม่ได้ฟังแน่นอน20ใบ
20 ใบก่อน
ใช่20ใบก่อน ได้ฟังแน่นอนชัวร์เลย 100%
ค่อยทยอย แต่คือตั้งเป้าไว้คือ 24
คือตั้งเป้า24
แต่ก็คงไม่
ก็ดูก่อนว่ามัน คือผมขายรถด้วยเนาะคือลักษณะขายรถของผมนะครับมันขายดีปุ๊บแค่24ใบมันแป๊บเดียวเองนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เหมือนท่านติดตามผมมาเนาะว่า
ครับผม
ข้างละ6ก็ขับจากมาเป็น9เป็น 12ก็มาตัวนี้16เพราะปีที่แล้วนี่ผมยังเล่น16อยู่เอ้ย12อยู่เนาะ
ครับ ครับ แต่ก็ถ้าเป็นในนามของคนดูหรือ FC อย่างผมก็ อยากเห็นครับผม 24 <chuckles>
เพราะตอนนี้ผมก็ขยับรถมา7 เมตร 50แล้วตอนนี้มันยาวเหลือเฟือเลยในของกันผม
อ๋อ ก่อนนู้นก็จะเป็นรถเป็น
มันสั้นไงมันสั้นตอนนี้เป็นเครื่องแรงขึ้น
6ล้อ อันเก่านี่เป็น
เครื่อง
Rocky ใช่ไหมครับตัวเก่าแต่ตัวนี้เป็นตัวไหนครับ
เป็นล็อกกี้ใช่เป็น260ครับตัวนี้
โอ้ก็คือรถคันนี้คือรองรับไว้คือถ้ามา 24 ก็ขนได้หมดเลย
แรงเลยครับ คือในหน้างานคือสามารถออกเที่ยงนี่คือทันงานตลอดมัน speed ไปได้เลย
แปลว่ารถคันนี้ก็ใส่เบสทั้งหมด 48 ดอกได้สบายเลย
ได้สบายเหลือ
ตอนนี้ของเราเป็น 18 นิ้วหรือ 21 ครับ
21ไว้5ของตุ่มตามทั้งเซตเลย
โอ้
ผม ไม่มีดอกผสมนะ
เนี่ยครับระบบไฟก็เนี่ยครับหน้าจอ
ตุ่มตามหมดเลยครับ แต่ของเสียงกลางนี่จะมี SA
ครับ
มันทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 16 32 32 ดอกนี้
ครับผม
มีของ SA SA เกือบหมดจะมีอยู่แค่
ครับ
AS 6 ดอก ครับ ตอนนั้นเป็น SA หมดเลย
วันนี้งานแรกนะครับที่จะเซตระบบในส่วนของ Q Sound ที่จะจัด
เอามาอาบน้ำก่อนเพราะว่า มันไม่ได้อาบน้ำนาน
นี่มันต้องอย่างนี้แล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวให้เท่าแก่ทำงานก่อนแล้วกันขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับผม
หวังเป็นอย่างยิ่งครับผม ได้เจอแน่นอนครับ 24 ใบต่อข้างนะครับผม นี่นะครับผม
สองทางบ่
สวยมากครับผม อีกหน่วยหนึ่งที่จัดระบบระเบียบนะครับ โฟมนะครับ ระบบไฟแสงสีเสียงก็ รอชมครับ
เอาตัวผู้เรียนไหม
เพิ่มเติมให้อีกแน่นอนนะครับผมก็ พี่น้องที่ หน้างานนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ อีกหน่วยหนึ่งที่ถือว่าไม่น้อยหน้าใคร นะครับผมเท่าแก่บอกว่าช่วงนี้ไม่เน้นโจนะครับ เน้นเครื่องเสียงก่อน แต่โจเนี่ยมีใหญ่แน่นอนครับผม ไปตาม ช่วงเวลาแล้วกัน รอด้วยแล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะโอ้นะครับ จัดฟอร์มสวยมากครับ โจโค้ง 12 เมตรครับวันนี้ ก็ safety เต็มที่เลยครับผม ฝากไว้อีกหน่วยหนึ่งแล้วกันนะใครที่ชอบแรงๆนะครับผีกระแทกหลังนี่รับประกันครับจุกแน่นอน ระบบเสียงก็ เหมือนเท่าแก่บอกเลย เดี๋ยวจะให้คิวซาวเป็นผู้ดูแลทุก ขั้นตอนนะฮะรอชมแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ไปแล้วครับ ฝากไว้ด้วยเด้อพี่น้อง หนังกลางแปลงคนบ้านเราจุงกะ สวัสดีครับ